คลิปนี้นะคะ MyCatTV Channel ขอนำเสนอนะคะ วิธีดูแลแมวนะคะ ช่วยแมวคลายเครียดด้วยการนวดนะคะ แล้วก็เกาคางให้แมวเนาะ แมวเขาก็จะรู้สึก ผ่อนคลาย ผสมกับจั๊กจี้เนาะ อันนี้คือเขาฟินมากนะคะ เขาก็จะหลับตาพริ้มเลยนะคะ เพลินกับนิ้วมือของมนุษย์เรานะคะ ที่นวดคางเกาคางให้เขาเนาะ เขาจะหลับตาพริ้มนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีดูแลแมวนะคะ แมวตัวนี้เป็นแมวพันธุ์ผสมวิเชียรมาศนะคะ สีเขาก็อาจจะด่างๆเนาะ มีสีออกน้ำตาลเข้ม ไล่เฉดเป็นออกเทาๆขาวๆนะคะ ตัวนี้แก่แล้วนะคะ ออกลูกมา 3-4 รอบแล้วค่ะ แต่ว่ามีกรรมเนาะ ลูกออกมาแต่ละครอกนะคะ ก็ ไม่ป่วยตายก็เจออุบัติเหตุนะคะ บางทีความซนของลูกแมวนะ เขาไปแบบว่าไปวิ่งเล่นนะคะ เขาก็ไปติดแร้วดักสัตว์ของชาวบ้าน โดนมดนะคะที่อยู่บนต้นไม้อะค่ะ รุมกัดจนเขาแบบทนพิษไม่ไหวนะคะ ลูกแมวก็เสียชีวิตไปนะ มาดามหลินMyCatTV Channel นะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าต้องทำช่องนี้แล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้บันทึกวิดีโอเป็นเรื่องเป็นราวนะ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนกับเรามาดูแลเขาเนาะ เขาเหลืออยู่ ตัวเขาตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ชื่อทองแท้นะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องแม่ทองแท้โดยเฉพาะเลยนะ ที่จริงแมวที่บ้านจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้นะคะ ที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ ชื่อว่าทองเงินนะคะ อันนั้นก็จะเอาไปบันทึกแล้วก็เผยแพร่อยู่ในช่องอีกช่องหนึ่งนะคะ ชื่อว่า ช่องมาดามหลินไลฟ์สไตล์มาดามหลินนะคะสำหรับช่องนี้เป็นช่องใหม่นะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ แม่ทองแท้ขออนุญาตหลับนะคะ ฟินเพลินกับแม่มนุษย์ก่อนนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะท่านอนเขาหมอบอย่างนี้นะคะ คือเขารู้สึกดีค่ะเนี่ยเขาเริ่มแบบ อย่านะ อย่างงับแม่ลูก เอาละ เอาละ นึกว่ามนุษย์จะเล่นด้วยนะคะ <laughs> ไม่เป็นไปตามที่แมวที่มนุษย์เข้าใจนะคะ เอาไม่ได้เล่นด้วยนะ อยู่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เดี๋ยวอยู่ตะปบแม่นี่แม่ก็จะได้บาดแผลอีก รู้ไหมทองแท้ ทองแท้ทำให้แม่มีแผลนะ นี่ นี่รอยนะคะ ขีดข่วนนะคะ นี่ นี่ นี่เพิ่งโดน เล็บแมว เจ้าตัวดี เอาละ ไปหาที่นอน เสื่อเซเว่นนอนดีกว่า <laughs> เขาจะมีความใกล้ชิดนะคะ กับ เจ้านายผู้ชายนะ ชอบอ้อนนะคะ ชอบอ้อนมนุษย์เพศชายนะคะ เจ้าของบ้านอีกท่านหนึ่งนะ ตอนนี้ก็มีความสุขในการดูแลทำความสะอาดตัวเองอีกแล้วนะคะ แมวจะขยันมากเลยนะ เรื่องดูแลความเรียบร้อยความสะอาดของ ขนหางและลำตัวแขนขาของตัวเองนะ ถ้าเขาเลียถึงนะ งับ งับนี่คืองับเห็ดแมวเนาะ เขาจะไม่ยอมปล่อยให้มันมา สร้างความรำคาญให้กับเขานะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ วันหลังจะมาถ่ายใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง MyCatTV Channel แม่ทองแท้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ออกมาให้รับชมในโอกาสต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ